สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูขนมทำง่ายกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำขนมปังเนยหนึบค่ะ เป็นขนมปังกรอบๆที่ราดหน้าด้วยเนยหนึบที่มีความหอมหวานมันสุดๆค่ะ วัตถุดิบที่เพื่อนๆจะต้องเตรียมเนี่ยก็จะมีขนมปังค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆว่าจะทำมากน้อยแค่ไหนนะคะ นมข้นหวาน 100 มิลลิลิตรค่ะ นมผง 15 กรัม เนยเค็ม 100 กรัมค่ะ แป้งอเนกประสงค์ 15 กรัม แล้วก็ไข่ไก่ 1 ฟองค่ะ วัตถุดิบก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเราก็จะไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เราจะเริ่มจากนำขนมปังมาตัดขอบก่อนนะคะ ถ้าหากว่าใครที่สามารถหาซื้อแบบไม่มีขอบได้ก็ใช้อันนั้นก็จะดีกว่านะคะ จะได้ประหยัดเวลาในการตัดขอบไปค่ะ จากนั้นเราก็จะตัดเขาเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆแบบนี้ค่ะ เมื่อเราเตรียมตัวขนมปังเสร็จนะคะ เราก็จะนำเขามาเรียงใส่ถาดแล้วก็นำเข้าอบด้วยอุณหภูมิ 150 องศาค่ะ ใช้เวลาประมาณ 10 นาที หรือว่าจนกว่าขนมปังจะกรอบนะคะ ก็ต้องแล้วแต่เตาอบของแต่ละบ้านด้วย ต่อมานะคะ เราก็จะมาทำตัวเนยหนึบกันค่ะ เราจะเทเนยลงในชามผสมนะคะ จากนั้นก็ใช้ตะกร้อมือเนี่ยคนให้เขาคลายตัวลงเล็กน้อยค่ะ เมื่อเขาคลายตัวแบบนี้นะคะ เราก็จะใส่นมข้นหวานลงไปค่ะ แล้วก็คนต่อให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันนะคะ เราลืมบอกไปค่ะว่าวันนี้เราใช้เป็นเนยเค็มนะคะ ถ้าหากว่าใช้เนยจืดเนี่ยจะต้องเติมเกลือลงไปในส่วนผสมด้วยนะคะ ประมาณ 1/4 ช้อนชาก็ได้ค่ะ เมื่อเราคนจนนมข้นแล้วก็เนยเข้ากันดีเนี่ย จากนั้นเราก็จะใส่ไข่ไก่ลงไปค่ะ คนต่อให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีนะคะ เมื่อไข่ไก่เข้ากันดีกับเนยแล้วเนี่ย จากนั้นเราก็จะใส่นมผงลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยแป้งอเนกประสงค์ค่ะ คนต่อจนส่วนของแป้งแล้วก็เนยเนี่ยเข้ากันดีเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ เมื่อส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดี เราก็เตรียมนำเขาไปทาบนขนมปังได้เลยค่ะ วันนี้นะคะเรานำเนยหนึบของเราเนี่ยใส่ถุงบีบแล้วก็ใส่หัวบีบที่มีลวดลายน่ารักน่ารักแบบนี้ แล้วก็นำมาบีบลงบนขนมปังค่ะ เมื่อเราบีบเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็นำไปวางเรียงในถาดค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะนำเข้าอบที่อุณหภูมิ 150 องศาใช้เวลาประมาณ 15-20 นาที ซึ่งที่สำคัญก็แล้วแต่เตาอบของแต่ละบ้านด้วยนะคะ อบออกมาก็จะได้หน้าตาแบบนี้ ใช่ค่ะ เราไม่ควรใส่ถุงบีบแล้วก็หัวบีบตั้งแต่แรกนะคะ เพราะว่าน้องเขาละลายออกหมดเลย ไม่มีความมีหน้าตาที่น่ารักเหมือนเดิมเลยค่ะ แต่ว่ารสชาติก็ยังอร่อยเหมือนเดิมนะคะ จริงๆแล้วเราควรใช้ช้อนหรือมีดปาดเนยปาดเขาไปก็ได้ค่ะ เพียงเท่านี้นะคะก็เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูขนมปังเนยหนึบของเราในวันนี้ เป็นเมนูขนมที่ทำง่ายไม่ยุ่งยากแล้วก็กินเพลินมากๆเลยค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ